الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
ครูวรรณาจันเพชรค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่นักเรียนของเราได้ทำความดี โดยการช่วยเก็บขยะทิ้งลงในถังนะคะ ที่หน้าเขื่อนพญาสายนะคะ อันนี้ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ได้ปลูกฝังให้ ลูกๆของเรานะคะ เน้นความสะอาดนะคะ ตั้งแต่ในห้องเรียน ก็คือเราจะแบ่งเวรประจำวันนะคะ ให้ทำในห้องเรียน โดยอาจจะเป็นแบ่งนักเรียนผู้หญิงหรือนักเรียนผู้ชาย แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นให้นักเรียนผู้หญิงทำความสะอาดในห้องเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนผู้ชายก็จะเน้นใน นอกห้องเรียนก็คือแบ่งบริเวณเขตนะคะ โดยทางโรงเรียนเราก็จะทำเป็นจุดว่าบริเวณเขตอันนี้เป็นปไหนป.1/1 ป.1/2 ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยนะคะ เราจะแบ่งโซนให้ทำนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ยังมีโครงการรีไซเคิลขยะสร้างสรรค์นะคะ โดยให้นักเรียน ช่วยกันทำกับผู้ปกครองทำร่วมกันเอาขยะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาทำเป็นแบบสร้างสรรค์ขยะ แล้วก็เพิ่งจะมอบรางวัลไปในเดือนที่ผ่านมา โดยแข่งขันกันช่วยกันทำพ่อแม่ลูกช่วยกันทำนะคะ แล้วก็ ยังมีโครงการประกวดบ้านสะอาดนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากที่บ้านนะคะ ก็คือเราคุณครูและผอ.จะตั้งคณะกรรมการก็คือคุณครูของพวกเรา ให้ ผู้ปกครองเข้าร่วมบ้านสะอาดนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะเป็นกรรมการไปตรวจนะคะ แล้วก็มาคัดเลือกกันว่าบ้านไหน สะอาด แล้วก็ ไม่ใช่สะอาดอย่างเดียว ก็คือคนในบ้านจะต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ทำร่วมกันเราก็จะทำแบบนี้ไปทุกปีเลยนะคะ ก็คือ ก็อยากจะฝากถึงเยาวชนทางบ้านนะคะ ก็คือผู้ปกครองพ่อแม่จะต้องเริ่มต้นจากที่บ้านก่อน โดยจากสังคมเล็กๆภายในบ้านของเราก่อน ในเรื่องความสะอาด ในเรื่องทิ้งขยะ เราควรจะปลูกฝังว่าให้กินแล้วก็ทิ้งในถังขยะเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปข้างนอกอาจจะขับ อย่างเช่นพ่อแม่ขับมอเตอร์ไซค์ไป เราก็ต้องสอนลูกหลานของเราว่าอย่าทิ้งลงไปที่ถนน อาจจะทิ้งไว้ในตะกร้ารถของเราก่อนก็ได้ แล้วพอถึงบ้านเราก็ค่อยไปทิ้งที่บ้านนะคะ แล้วก็บ้านเมืองของเราก็จะได้ดูสวยงามสะอาดสะอ้านปราศจากโรคภัยนะคะ
ครับผม กลับไปที่คุณครู ครับกลับไปที่คุณครูศศิวิมลนะครับซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนกันมูฮัมหมัดอิลฮัมยาการิยาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านนะครับป.3/1 ฮะอาจารย์ ใช่ไหมครับรู้สึกยังไงครับที่ลูกหลานเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมครับ
ค่ะ ค่ะก็ ดิฉันนะคะนางศศิวิมลตรีจันสืบนะคะก็เป็นครูประจำชั้นนะคะนักเรียนชั้นป.3/1 นะคะของเด็กชายมูฮัมหมัดอิลฮัมยาการิยานะคะ ก็รู้สึกนะคะดีใจแล้วก็ประทับใจนะคะที่ ลูกศิษย์นะคะ ในการดูแลของดิฉันเนี่ยได้ทำความดีนะคะ คือได้เก็บขยะนะคะที่เขื่อนท่าพญาสายนะคะก็พอมี เจ้าหน้าที่นะคะมาที่โรงเรียนนี้มาบอกว่าเด็กชายมูฮัมหมัดอิลฮัมเนี่ยได้ทำความดี ก็รู้สึก ดีใจนะคะที่ว่า เราเนี่ย ได้สอนลูกศิษย์นะคะว่าให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ของโรงเรียนแล้วก็ของจังหวัดของเราด้วยนะคะได้ปลูกฝังโดยที่ ตอนเช้านะคะนักเรียนมาก็จะต้อง ช่วยกันเก็บขยะบริเวณเขตนะคะแล้วก็ทำความสะอาดในห้องเรียนก็จะแบ่งกันแล้วนอกจากนี้นะคะทุกครั้งเลยก็จะสอนนักเรียนว่าเมื่อเจอขยะไม่ว่าตรงไหน นักเรียนก็จะต้องเก็บ ไปทิ้งในถังขยะแม้แต่เวลากินซื้อขนมมากินก็ ต้องมีจิตสำนึกว่าเราต้อง ไปทิ้งในถังขยะนะคะจะสอนอยู่เป็นประจำเลยค่ะ
ผมถามนิดนึงนะครับคือยากไหมในการที่จะฝึกเยาวชนยากไหมในการที่จะฝึกเด็กที่จะให้มีจิตสำนึกดีๆกับสังคมอย่างนี้ครับ
ก็ ม
ต้องใช้เวลาไหม
ันอยู่ มันก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาก็เป็นเด็กใช่ไหมคะ
ครับ
นี่แหละเราก็ต้องใช้เวลานะคะคือจะพูดประจำพูดเสมอเมื่อเจอขยะก็จะบอกให้นักเรียนเก็บทันที
ฉะนั้นพฤติกรรมของเด็กเนี่ยมันบ่งบอกถึงพฤติกรรมของครูด้วย หมายความว่าวันนี้เด็กที่เราเจอเนี่ยเด็กที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูฮัมหมัดอิลฮัมไม่ว่าจะเป็นนราทิพย์คือเขาเดินแล้วก็เก็บขยะลงถังขยะฉะนั้นผลพลอยได้พลานิสงส์ก็ต้องตกไปถึงครูประจำชั้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นครูประจำชั้นอยู่โรงเรียนอะไรเราก็ต้องตามมานะครับตามมาสัมภาษณ์ตามมาเอาแสดงความคิดเห็นบ้างแล้วก็บ่งบอกถึงในเรื่องของโรงเรียนด้วยว่าจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพรวมไปถึงท่านอาจารย์ใหญ่ด้วยหรือครูใหญ่ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้นี่เองเนี่ยคือเราสัมผัสเด็กปั๊บ ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ช่วยสังคมเราก็ต้องมาสัมผัสกับคนที่สอนเขาแล้วปลูกฝังเขาแล้วครับว่าคุณครูมีเทคนิคอย่างไรปลูกฝังอย่างไรถึงทำให้เด็กสองคนนี้เป็นคนดีของสังคม
ค่ะ ค่ะ
เราได้ประจักษ์แล้วนะครับว่าเพราะที่นี่มีการปลุกจิตสำนึกตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาในประตูโรงเรียนเลยแล้วก็โครงการแต่ละโครงการที่ได้นำเสนอเมื่อ
ค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะ
ที่รองรับ
สักครู่นี้
ค่ะค่ะ
ครับแสดงไม่แปลกว่า คุณครูสอนดีนะครับพอคุณครูสอนดีเด็กก็มีคุณภาพช่วงท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังทางบ้านในเรื่องของเยาวชนในเรื่องของการที่ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากเยาวชนทางบ้านนะคะว่า บ้านเมืองเรานะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะ ยิ่งความสะอาดเนี่ยบ่งบอกนะคะมันบ่งบอกถึงว่า เราเนี่ยมีความเจริญมากน้อยแค่ไหนนะคะ การรักษาความสะอาดเราก็ต้อง มาจากทางบ้านด้วยนะคะคือผู้ปกครองเนี่ยก็จะต้องมีการ
ครับ
เน้นย้ำนะลูกหลานของท่านว่าต้องช่วยกันรักษาความสะอาดที่บ้านก็ควรที่จะมีถังขยะนะคะรองรับอันนี้แล้วก็ปลูกฝังให้ลูกหลานเนี่ยได้ช่วยกันรักษาความสะอาดโดย แม้แต่การกินเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นถุงหรือว่าเป็นกระดาษสัก นิดเดียวเราก็อย่าทิ้ง นะเราก็ต้องเก็บ เอาไว้ถ้าสมมติพาลูกหลานไปเที่ยวใช่ไหมคะอย่างเช่นไปเที่ยวที่ทะเลอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
เมื่อ กินแล้วนะคะก็เศษอะไรต่างๆก็ต้องมีภาชนะที่รองรับอย่างเช่นถุงใช่ไหมคะเราก็ใส่ถุงเอาไว้แล้วก็บอกให้ลูกเนี่ยไปทิ้งในถังขยะนะคะที่เขาวางเอาไว้แล้วถ้าผู้ปกครองทุกคนเนี่ยช่วยกันนะคะสอนลูกหลานของเขาให้ช่วยกันดูแลตรงนี้นะคะก็บ้านเมืองของเราก็ จะสะอาด
น่าอยู่ด้วย
น่าอยู่ค่ะ
ทีมงานเสียงจากสถาบันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูทั้งสองท่านนะครับคุณครูศศิวิมลและคุณครูวรรณาด้วยแล้วต้องขอขอบคุณไปยังโรงเรียนด้วยนะครับโรงเรียนเทศบาล6ที่ผลิต นักเรียนหนูน้อยเยาวชนได้อย่างมีคุณภาพนะครับและที่ประทับใจที่สุดนั่นคือโครงการหลายๆโครงการเมื่อกี้นี้ที่บอกมาคือโครงการบ้านสะอาด
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ทำให้ครอบครัวของเยาวชนของนักเรียนได้มีส่วนร่วมกันตรงนี้แหละครับคือถ้าหากว่าเอาวิชาหนึ่งวิชาใดไปบูรณาการ สังคมของบ้านเราบ้านเมืองของบ้านเราโรงเรียนของเราก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่และก็สะอาดและก็ปลอดภัยและในที่สุดถ้าพูดถึงในเรื่องของระบอบของอิสลาม อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนคุณงามความดีด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
الصلاة والسلام عليك عليك يا.